ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เศร้าเมื่อยจักบาทกัน น่าสิไปลงไปยามเบ็ดดอกว่า หาเตาไปใส่วะ งัดตัวเป็นหน้าบักฮานี่โอ้
มึงไปไสบ่ได้บ่ เขาฮักเจ้าของอีหลีเด้ เขาบ่เคยให้นำผู้ใดเดะนี่ ให้แต่นำเจ้าของนี่ล่ะ เอาเพิ่น เดี๋ยวอย่าฟ้าววาง เอา วางจ้อย เป็นชีวิตหยังของกู ถืกอีกวะ บ่ดีหม้องใด เออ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  เวียนเอ้ย อกหักยังบ่พอกูถูกซ้ำเติมอีกบ่หมดนี่ก็เลย เว้ามาละศูนย์เด้
ยังฟ้าห้องวะ จิ้งแจ้งอยู่ เอาโอ้ยห่ามึงเอ้ยกูตกอกตกใจเบิด มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงเว้ยแม่งเป็นอีหยังนี่เอาบ่ปากของกูเสยมาแต่ไสหำอะมีหยังแข้งเราบ่ส่งบ่ซื่นบ่สวงแท้
เจอเขาทิมแล้ว
เขาจิม
อืม
โอ้หามึงเอ้ยกูว่าเป็นอีหยังแม่นผู้ใดถิ่มมึงเดี๋ยวนี้
ฝนนั่นล่ะ คนที่ข้อยคุยอะ
มันจิมึงคุย
อืม
โอ้ยศึกษาดีมึงแล้วบ่จื้อบ่จำมึงนี่ยามอกหักมาจังหนังว่าเรางอกอยู่
ข้อย โอ้ยข้อยก็หาคนที่จริงใจเนาะ
แล้วจริงใจเอ้ยตุ้ยตะกระดาษมึงยังคุยน้ำหลายคนอยู่หวกมึง
เอามันก็ต้องมีอั่นครบผู้เลือกบ่วะ
เขาเจ้าก็สิบ่คิดเรื่องกับมึงอ่ะบ่
แต่ว่าคนเนี่ยข้อยจริงจังที่สุดละ
อืมว่าซั่นเถอะ
เออ
เขาว่าจังไดคือสิอกหัก
เขาก็บอกว่า เลิกกันซะ
โอ้เลิกกันซะ
อืม เขาให้ต่างคนต่างไป เจริญเติบโต ตามทางไผมันซะ
แสดงว่าอยู่นำมึงนี่ตัวมันหดลงหดลงบ่หรือจังไดมันบ่ใหญ่ขึ้นติ
แม่น ฮะ โอ้ว่าแล้วกูสิบ่ได้หยัง
เอาก็จักแล้วเนาะต่างฝ่ายต่างแยกกันไปเจริญเติบโตเนาะอยู่ในมึงมันตัวมันน้อยลงกิ้วลงกิ้วลงวะ
โอ้มาถึงหม่องบ่เนาะบัดนี้เนาะเจ้าอย่ากวนข่อยนะข่อยยังอารมณ์บ่ดีอยู่
เอ้าบ่ห่านโอ้ยก็อยากให้มึงยิ้มแย้มแน่ล่ะสิมาซีเรียสเฮ็ดหยังเลย
เจ้าหั้นบ่เข้าใจดอกพี่ เจ้าเป็นคนบ่มีหัวใจ
บอกไป
เดี๋ยวเนียน ข่อยบ่อยากเฮ็ดหยัง เลย อยากจะไปนั่งหม่องโง่ๆจักหม่องหนึ่ง
มึงนั่งอยู่นี่มึงก็โง่บ่แห้งเลยเด้ล่ะน้อง
กวนตีนดอกสองเลยเด้อเจ้า
เอาขอโทษ ไอ้ก็หยอกมึงเสื่อล่ะหำ มึงมีหยังปรึกษากูได้เด้อมึง มีหยังพอสิซอยได้กูสิซอยบ่มีหยังดอก
อัน
เอา
เบิ่ง ยามดีดู
มีหยัง
ข่อยนั่งอยู่หันควันเข้าตาข่อย
เอา
เดี๋ยวนี้มึงหยังบ่เคยเห็นบ่คนอกหัก
เออกูบ่แนมก็ได้ซั่น จะมีหยังดอก กูเลยเบื่อซุ่มเหือดเด้ แล้วแต่มึงซั่น กูบ่กวนแล้วล่ะ หากินข้าวแซ่บๆนะ อืม ไปทุกไปทุก เราแต่เราแต่ใส่เหยียบเลย
เบิ่ง
ไม่หยังอีก
ไปกินน้ำแน่
เอา โอ้ยบอกอันนี้เนาะ เอา กูจะเดาเจ๋งบ่ออก โอ้ฮักกินเป็นอยู่บ่เขา
อกหักมันเป็นเรื่องของหัวใจ บ่เกี่ยวกับกระเพาะ
แต่ใครบ่ถากูกินเบิดก่อนเนาะซั่นเนาะ เป็นไง อืม
จะฝ้าวสดไหมล่ะถ้าข่อยน้ำไหม
อืม ตำเบ็ดโว้ย
เผ็ดป่ะ ขอยกินผู้เดียวก่อนก็ได้
กิน นั้นมีเฮียมีแห้ง กูละเสียบปากน้ำเหมือนนี่ เป็นไง
แซ่บอยู่
เทื่อหลังมันบอกแหม่ มีหยังกูซอยได้กูสิซอยตัว
หืม เศร้าพี่ เดี๋ยวนี้หั่น บ่มีผู้ใดมาซอยข่อยได้เลย คันบ่มีคนมาดามใจน่ะ
อืม คนตามใจ
เออ คนดามใจ
เฮ้ย ของพ่อภาษา จะเป็นยากหยังหำ
เฮ็ดจังได
ต้องการคนตามใจบ่แม่นบ่
แม่น
มึงให้กูติดต่อให้บ่หำ มียากหยังเนาะ
อู้ เศร้าเศร้าเศร้าเจ้าหั่น ติดต่อให้ข่อยแต่ละเทื่อหั่น บ่เมียเขากับมนุษย์ป้า
เอาแต่ว่ารอบนี้บ่แม่นเชื่อกูโลด รอบนี้สาวโสดชัวร์
แม่นบ่
กูสิตัวมึงหยังบักห่า
อย่าให้คืออั่นแพ้นั่นเด้อผัวแล่นไล่ข่อยน่ะ
อืม รอบนี้กูจะบอก เป็นผู้สาววัยรุ่น ได้ เดี๋ยวเสร็จ เป็นผู้สาววัยรุ่น ในตาหยาดน้ำข้าว ผิวพรรณขาวผมดกตกไหลใจแง่ใจบุญถ้าดีแล้วสีจับ
เขาวัดรู้ความ
แม่น
โอ้ โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า สภาพเจ้าหั่น บ่เป็นตาฮู้จักคนแบบนั้นหรอก
<laughs> บักห่านี่ปลามาดกูซะแล้ว
เนี่ยมึงเพิ่นบ่เข้าวัดจักเทื่อ
ย่างใหม่กูเป็นคนที่กูคนกวางคนขวางอยู่
คันเป็นคนขวางนี่ข่อยเชื่ออยู่ คนกว้างอู้ เขาบ่อยากฮู้จักเจ้าดอกว่า
โทรศัพท์มึงมีเน็ตบ่เดี๋ยวกูเปิดให้เบิ่ง
เมีย
แล้วมึงอย่ามาแอวน้ำกูน้ำก้นเด้อ กูสิบอกเลย
อู้บ่แอวดอกภาษาเจ้าหั่น เอา ให้บ้านได้เลยนี่
โอ้ยบ้านนวลใกล้ๆเขาเนี่ย
เอา มันมีผู้งามอยู่บ่บ้านนั้นก็เด้
ว้าย มึงโดดบ่เบิดซื่อๆเนาะ แน่
พวกมัน
แน่แน่แน่
ไอ้
ฮึ
ติดต่อให้ข่อยซะ มีผัวกะสั่งบ่ยอม
มึงคือบอกกูแท้สัน
โอ้ยลูกพี่
เออ
เฮ้ยติด
บายขอโทษกูก่อน
ขอแล้วครับ
อืม
ติดต่อเนี่ย
มันก็บ่ได้ยากดอกน้องซ้ำสิให้น้องฮะอืมเอาไปเบิ่งนั่นเฟซเขาอะ
ป้าโถ บ้านโน่นมาติ
เออ
อืม ข่อยเลาะมาเป็นแปลวเป็นซาดข่อยบ่เคยพ้อผู้งามปานนี้จักเทื่อไปพี่
เออเขามาจากกมาจากกรุงเทพนะ
บ่
อืม
อืมแต่พอข่อยบ่เห็นเนาะ แล้วซื้อยังไง
ฮะ
เราซื้อหยัง
โอ้ สุดา
สุดา
อืม
ไปมักแล้ว
มักอะไรมา
ถูกใจถูกใจเลย
กูบอกแล้วกูไม่เคยตัวหรอกน้องนุ่ง มีแนวดีๆกว่าสรรหามาให้
ด่ากับเตา ร่วมกันไปแล้ว เป็นเดา
ชื่อแมงอย่างบาดนี่
เอ้าซื้อลูกไหม
คือลูก
เออ
โอ้ น้องเดา
ก็แต่
แต่ว่ามักเลยมา
มักแล้วเนาะ งามปะนี่เว้ย
นี่เด้ ฮึ
แลนใส่พุ่งเหลาชาย
ห่างเลย อันบักเบ้ปะเหยามาเหยาอยู่วงยานี่ไปใช้ใช่
นี่มันก็ต้องมีมาดามใจแน่จังหน่อยเนาะ
อืม
นี่แหละดามได้แท้ แต่ซื้อเล่นนะกับความจอกกันแล้วพี่เอ้ย
อืม
ว่าแต่ ซื้อจริงกัน ซื้ออย่างวะ พอจะเอามาตั้งซื้อลูกข่อยนะ
นายสักดาตัว
รักดา
อืม
เออ ว่าแล้ว
เอา มันก็ตรงปกที่กูบอกตัวเด้ ในตาหยาดน้ำข้าว ผมเงาผมดกตกไหลใจแง่ใจบุญถ้าดีและสีจับ เป๊ะ
อันนั้นเอาออกไปล่ะ
ฮะ
อันนั้นเอาออกไป
เจ้าเดียวกูไม่ได้เปิดเบิ่งเนาะ แต่กี่เห็นมันแลนเหรียญน้ำกูอยู่น้ำตะข้องอยู่
ป้าส่งมันบ่
อืมเจอหน่อย ไงถึงมามันหลังงามยังวะ
ก็ศูนย์เดี๋ยวปะ เศร้าปากแล้วถามด้วยปะเนี่ย
เอา
ไปสิสดมึงงงกัน
เดี๋ยวแต่มึงแหละ
หากินข้าวกิน แซ่บนะพี่เนาะ
อืม
แต่เผ็ดไปหน่อย บ่หน่อยดอก เผ็ดเผ็ด แต่นั่นโอ้นี่ ไปกินก่อนนะ
เออกินก่อนเลย
ฮู้ใครแน่ กินแล้วก็ยังบ่เซาเผ็ดปานใดเนาะ ให้เผ็ดได้จังเลย อ้าย แซ่บเลยเนาะตำหู ไปไปเลยพี่อิ่มละ บอกว่า เก็บถ้วยเก็บซ้ำนั่นเด้อ
เอา
ขอบคุณอะไรไปก่อน
บ่มีอันฮอดซอยกูบัดนี้ โอ้หามเลย
โอ้ยเผ็ดอ่ะ